กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้เรามากัน สั้นๆนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนี่นานแล้ว ก็จะนับ คันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ยเกือบสิบคันนะ เดี๋ยวเราไปทัวร์ไซต์กันครับวันนี้ ก่อนพักเที่ยงเบาๆ สักสี่ห้านาที สดๆเรียวๆเพียวๆ ไม่ตัดต่อ พื้นที่ทั้งหมดหลายไร่นะครับ แปดอาคารนะฮะ นู่นก็ tower crane วิ่งกันเจ้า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 เลย ข้างล่างก็เสร็จแล้ว อยู่นู่นอีกสอง มีตัวเล็กหนึ่ง ทำอะไรกันเนาะ แต่ก่อนไปกินข้าวนะก่อนพัก อยู่นู่นอีกหนึ่ง เจ้าเจ เจ้าเจ ตัวหล่อครับ เอ็ม สี่ ตอนนี้ทนเลย ทนดีมาก ได้ข่าวแว่วๆว่า <clears throat> ทางไชน่า เขาจะ ไม่เอานะครับ รถที่มันเกิน ยี่สิบห้า ปี ที่อายุเกิน ยี่สิบห้า ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบ เจ็ด นับลงไปอีก ยี่สิบ กว่าปีก็โอ้ ก็ ยังเป็นยังมีข่าวแว่วๆอยู่นะฮะ เนี่ย ทีมงานตอกเข็ม ก็ เดี๋ยวต้องคอยติดตามข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเนี่ย บอกให้เราเดินออกมาก็ยังไม่ลงรถมาสักที โทรบอกว่าเดินออกมาได้แล้ว แต่ยังไม่ลงรถเลย นู่นก็อีก หลายคันนะ ไปแล้วครับ นี่ซูม ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ